รัฐบาลเดินหน้าลดค่าไฟฟ้าให้กับประชาชนด้วยมาตรการลดหย่อนภาษี สนับสนุนให้ติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปและสามารถนำค่าใช้จ่ายไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 200,000 บาทค่ะ ช่วยลดภาระค่าไฟในระยะยาว ประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านค่ะ ทั้งนี้นะคะนายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ก็เตรียมนำร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรีภายใน 1-2 สัปดาห์ข้างหน้านี้ เพื่อเปิดทางให้คนไทยได้เข้าถึงพลังงานสะอาดได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ 2 มาตรการ เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานและการใช้ไฟฟ้าพลังงานทดแทน ด้วยมาตรการทางภาษีค่ะ 1 ก็คือการส่งเสริมให้ภาคธุรกิจและเอกชนเปลี่ยนมาใช้เครื่องจักรวัสดุหรือว่าอุปกรณ์ประหยัดพลังงานนะคะ พร้อมสิทธิประโยชน์ทางภาษีค่ะ หักลดหย่อนได้ 1.5 เท่าของค่าใช้จ่ายจริงค่ะ ซึ่งก็จะช่วยสนับสนุนโรงงานร้านค้า และท่านที่ต้องการลงทุนนะคะ เปลี่ยนอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ประหยัดพลังงานมากขึ้น ก็จะเป็นการลดต้นทุนระยะยาว และลดการใช้ไฟของประเทศได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ มาตรการที่ 2 ค่ะก็คือการสนับสนุนให้ประชาชนติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปโดยสามารถที่จะนำค่าใช้จ่ายไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 200,000 บาทค่ะ ท่านใดที่อยากจะมีไฟฟ้าใช้เองนะคะ แล้วก็ช่วยลดค่าไฟในบ้านก็จะได้ประโยชน์เต็มๆจากมาตรการนี้ค่ะ จากการคาดการณ์ค่ะทั้ง 2 มาตรการเหล่านี้นะคะ จะช่วยประเทศลดการใช้ไฟฟ้าได้รวมกันกว่า 30,000 ล้านหน่วยต่อปี หรือว่าเทียบเท่ากับการลดการใช้ไฟของบ้านเรือนนับล้านหลังเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังเป็นการช่วยลดการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG ซึ่งเป็นต้นทุนหลักในการผลิตไฟฟ้า คิดเป็นมูลค่ากว่า 110,000 ล้านบาทต่อปีด้วยค่ะ เงินจำนวนนี้นะคะ ถ้าแยกตามครัวเรือนแล้ว เราก็สามารถที่จะเอาไปซื้อนมให้ลูก ซื้อข้าวสารอาหารแห้ง หรือว่าเติมอินเทอร์เน็ตให้ลูกได้อีกด้วยค่ะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ ในภาพรวมก็จะสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศได้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ก็คือคนไทยของเราเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ คนไทยมีการพัฒนาเครื่องอินเวอร์เตอร์ฝีมือคนไทย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาระบบโซลาร์เซลล์ค่ะ โดยขณะนี้ก็อยู่ในระหว่างการเตรียมผลิตออกจำหน่าย ในราคาที่คนไทยด้วยกันเข้าถึงได้ค่ะ เพื่อช่วยลดต้นทุนการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปให้ทุกๆคนเข้าถึงระบบโซลาร์เซลล์ได้อย่างง่ายดายและถูกลงค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็ไม่ใช่แค่การช่วยลดค่าไฟค่ะ แต่ยังเป็นการช่วยสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงาน การดูแลสิ่งแวดล้อม และช่วยเหลือทุกคนในระยะยาวอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เงินที่เหลือจากการจ่ายค่าไฟค่ะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างอย่างที่ดิฉันบอกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อข้าวสารอาหารแห้ง การซื้อแพมเพิร์ส การเติมอินเทอร์เน็ตให้ลูก หรือว่าการเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินค่ะ ซึ่งรัฐบาลก็หามาตรการทุกวิถีทาง เพื่อที่จะลดค่าครองชีพให้พี่น้องประชาชน พร้อมเร่งผลักดันทุกมาตรการอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ